สวัสดีค่ะ พบกับนานาใน episode 4 นะคะ คลิปนี้จะเป็นท่วงท่าที่สวยงามอีกท่าหนึ่งที่ทำได้ต่อเนื่องจากท่านักรบค่ะ เรียกว่าท่าสามเหลี่ยมหรือ Triangle Pose ค่ะ ท่านี้นะคะ นอกจากจะดีกับทั่วเรือนร่างแล้ว ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแขน ขจัดความหย่อนคล้อยใต้ท้องแขน รวมทั้งปัญหาเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้ม ทั้งที่ต้นขา ต้นแขน และหน้าท้องพร้อมกับการกระชับแขนให้เรามีแขนที่เรียวงามไปด้วยค่ะ นอกเหนือจากการกระตุ้นพลังงาน การกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด
ช่วยในเรื่องข้อต่อต่างๆ ช่วยให้หลังแข็งแรง สุขภาพดีบุคลิกภาพก็ดีตามไปด้วย ทั้งยังช่วยเรื่อง
กล้ามเนื้อให้มีความแข็งแกร่งไปด้วยนะคะ มวลกระดูก รวมทั้งการกระตุ้นและเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือด และก็ออกซิเจนที่ไปเลี้ยงสมองด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าตั้งต้นจะเหมือนกันกับท่านักรบเลยค่ะ เพียงแต่เราจะทำต่อจากท่านักรบไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เริ่มจากท่าพักค่ะ จากนั้นกางขาออกห่างกันประมาณ 3-4 ฟุตเหมือนเดิมนะคะ มือทั้งสองข้างวางขนาบข้างลำตัว บิดเท้าซ้ายให้หันชี้ไปทางด้านซ้าย เท้าขวายังคงขนานชี้ไปทางด้านหน้าเหมือนเดิม บิดลำตัวตามไปทางด้านซ้ายนะคะ เมื่อพร้อมแล้วหายใจเข้าแล้วยกมือสองข้างขึ้น แขนเหยียดตรงนะคะ ตลอดแนวการที่ยกขึ้นไปให้ขนานกับพื้นอยู่ในระดับไหล่ กลั้นหายใจและค้างอยู่ในท่านั้นไว้สักครู่ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก และก็ย่อตัวทิ้งน้ำหนักไปทางขาซ้ายนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ลดแขนซ้ายลงไป
เป้าหมายของเราคือให้มือลงไปแตะที่พื้น ขอให้เราก้มในจังหวะของเราเท่านั้นนะคะ ให้หยุดก่อนจังหวะที่เราจะเจ็บหรือเกร็งค่ะ ค้างเอาไว้เพียงเท่านั้น อาจวางมือไว้บนหัวเข่า หน้าแข้ง หรือข้อเท้าก่อนก็ได้ค่ะในช่วงแรก
มือขวาค่ะ ชี้ตรงขึ้นไปบนเพดาน สายตามองตรงขึ้นไปบนเพดานค่ะ กลั้นหายใจค้างอยู่ในท่านี้ไว้สักครู่นะคะ ทีนี้หายใจเข้าพร้อมกับค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมายืนตรงค่ะ แขนทั้งคู่ยังคง
เหยียดตรงขนานกับพื้นอยู่ในระดับเดียวกับไหล่
กลั้นหายใจค้างอยู่ในท่านั้นสักครู่ค่ะ ทีนี้หายใจออกพร้อมกับลดแขนลงขนาบข้างลำตัวนะคะ บิดเท้าซ้ายกลับมาหันมาในแนวตรง
เราจะสลับไปทำด้านขวาบ้างนะคะ
โดยบิดเท้าขวาค่ะ ไปทางด้านขวา เท้าซ้ายยังคงขนานหันมาทางด้านตรงเหมือนเดิม บิดลำตัวตามไปด้านขวานะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็หายใจเข้าค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ขนานกับพื้นอยู่ในระดับไหล่นะคะ กลั้นหายใจและค้างอยู่ในท่านั้นไว้สักครู่ค่ะ ทีนี้เราค่อยๆหายใจออกพร้อมกับลดแขนข้างขวาลงไปแตะกับพื้นแขนซ้ายค่ะยกขึ้นไปชี้ขึ้นไปบนเพดานเลยนะคะสายตามองตรงขึ้นไปบนเพดานค่ะค้างอยู่ในท่านี้สักครู่หนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็จะค่อยๆหายใจเข้านะคะแล้วก็ยกตัวกลับขึ้นมายืนตรงแขนยังคงเหยียดตรงขนานกับพื้นทั้งคู่อยู่ในระดับไหล่ค้างอยู่ในท่านี้สักครู่ค่ะ จากนั้นลดแขนลงทั้งคู่นะคะมาขนาบข้างลำตัวกลับมายืนตรงเข้าสู่ท่าพักหายใจเข้าออกตามปกติค่ะผ่อนคลายได้เราทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะเราสามารถจะทำซ้ำได้เท่าที่เราต้องการเลยนะคะเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถกระตุ้นพลังงานดีๆนะคะเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดและที่ไปเลี้ยงสมองเราได้อย่างดีขึ้นทุกวันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นท่าต่อเนื่องของท่า Triangle หรือว่าท่าสามเหลี่ยมนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย